ไม่ต้องทำมาหาแดกอะไรอะ จัดทีมฟุตบอล คนนี้ เนย์มาร์เออคนนี้กูรู้จัก ทีมชาติโปรตุเกส เล่นคู่กับโรนัลโดเลย ส่งให้โรนัลโดยิงบ่อยๆด้วย ก็มา เนย์มาร์นี่เป็นศูนย์หน้าไปเลย คนนี้อาเดโน อาเดโนนี่หลานอาเดโน เป็นหัวหอก ของทีม บาเยิร์นมิวนิก ทำให้ทีมได้แชมป์ปีนี้ ดูบอลช่องไหนวะ เหมือนจะมีสาระนะแต่แม่งก็ลงเหวเหมือนเดิม เว้ยโอ้โหทรงผมทรงนี้ มีคนเดียวเลยมิเชลบัลลักตอนแต่ก่อนไว้ผมยาวไง เดี๋ยวนี้ผมมันหยิกๆขึ้นมาเนี่ย เป็นหัวหอกทีมแต่ก่อนเขาก็เล่นให้ปารีสแซงต์แชร์แมงมา พักหนึ่งแล้วก็ขายทิ้งไป มา ทำไมได้แต่ศูนย์หน้าวะ ไอ้คนเดิมเนี่ยนะมึงจะให้บัลลักไปเล่นอะไรกูไล่แม่งไปเล่นแบ็คเลยฮะ มาบอก บอกตรง พังพินาศอีกแล้วคลิปนี้กู เบอร์สิบสามทีมชาติฮอลแลนด์ น่าจะเป็น ไอ้ม้าศึก รุดฟานิสตลอยตอนนี้มันผอมลงไงหน้ามันก็เลยเดฟ กูก็ว่าไปเรื่อยแล้วกูเนาะ มึงเชื่อกูไหมเนี่ย กูอยากจะบอกว่า จะเลิก คงจะพักทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลมั่วๆรั่วๆสไตล์กูเนี่ยไปสักพักนึง เพราะกูรู้สึกว่าคอมเมนต์มันเริ่ม เริ่มรุนแรงรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ กูรู้สึกว่า ภัยคุกคามมันจะเข้ามาใกล้ชีวิตกูแล้ว กลับไปทำอาหารดีกว่า